เกินยี่สิบครั้ง โดยประมาณทำบ่อยเข้าไปเข้า กลืนถ้าเป็นของอ่อนมันไหลลงไปเองตามรู้ยากแต่เป็นของแข็งตั้งใจกลืนตามรู้ง่ายหน่อย น่าศึกษามากเลยการเคี้ยวการดื่มดื่มน้ำเหมือนกัน กว่าจะลงไปหมดแก้วเนี่ยดื่มก็ไปกี่อึก กลืนกี่ครั้ง อันที่หกอันที่เจ็ดก็คือที่ว่าเนี่ยรู้กันพูดกันนิ่งกัน หายใจ แม้แต่หายใจก็เป็นอิริยาบถย่อย ในสัมปชัญญะปะพะพอเรามา จับตัวความรู้สึกตัวก็คือสัมปชัญญะได้หมดมันครอบคลุมทั้งหมดของกรรมฐานเลย ทั้งภายนอกและภายในหลวงพ่อเทียนใช้หมวดนี้ ใช้สัมปชัญญะปะพะนะถึงเจ็ด ดังนั้นในส่วนของกายหลวงพ่อว่ามาถึงที่สัมปชัญญะปะพะแล้วก็ อันต่อไปคือว่ามาเมื่อกี้คืออาการสามสิบสองให้ดูอาการใช่ไหม ให้ดูอาการอันต่อไปคืออันที่ห้าก็คือ ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ถ้าจะไปดูธาตุทีละอันละอันเนี่ย มันก็ไม่ไหวนะขณะนี้คุณอยู่กับธาตุไหนไม่ได้แต่ถ้าดูอาการของธาตุ ธาตุลมมีอาการเป็นยังไงเอ๊ะเมื่อวานเราพูดกันทีใช่ไหมจำได้ไหม อาการของธาตุลมเป็นไง เคลื่อนไหวใช่ไหม อาการของธาตุดิน ตั้ง หนักตรง แข็งทื่อใช่ไหมเรานั่งอยู่เนี้ยคืออาการของธาตุดินนั่งได้ อาการของธาตุไฟเป็นไง ร้อนเจ็บปวดแสบคัน หนักเป็นอาการของธาตุไฟทีนี้เราดิ้นเนี่ยดิ้นเพราะอะไรลนเรา ไฟลนก้นเราที่เราพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันออกมา แล้วก็อาการของธาตุน้ำเป็นไง เย็นสบายเบาผ่อนคลายเป็นอาการของธาตุน้ำ นี่ให้ดูอาการนี้เรียกว่าดูอาการของธาตุสี่ แล้ว กาย อันสุดท้ายคือดูของเสียในร่างกาย แต่ดูของเสียเรากลับไปดูอะไรไปดูศพในโรงพยาบาลใช่ไหมเอาศพเน่ามาพิจารณา พิจารณาเอาโครงกระดูกมาไว้ที่วัดเคยเห็นใช่ไหมเอาโครงกระดูกบอกพิจารณาอสุภะ อสุภะแบบนั้นถูกต้องไหม ถูกต้องแต่เป็นอะไรเป็นสมถะ เราปฏิบัติสมถะคือเอารูปของ ของเสียเนี่ยของเน่าของเสียมาพิจารณาเป็นสมถะ แต่ว่า ถ้าเราเป็นวิปัสสนาต้องอาการ ท้องเสียนี่เป็นอาการเป็นไง ปวดท้องพิจารณาได้ใช่ไหม อาการสบายหรือไม่สบาย ไม่สบายนั่นแหละอาการของมัน ปวดถ่ายอาการสบายหรือไม่สบาย ไม่สบาย เอาอาการตัวไม่สบายนั่นเป็นตัวที่สกปรก แต่ตัวสบายเป็นตัวที่ สะอาดใช่ไหมเพราะนั้นร่างกายก็มีสองอย่าง เราจะไปพิจารณาทีละอาการไม่ได้ตลอดเวลาในความหนักความเบาความสบายไม่สบายมีตลอดเวลาถ้าเราไปพิจารณารวมๆคือพิจารณาอสุภะเรียกว่าปฏิกูลกรรมฐานแต่ที่เน้นท่านเน้นส่วนใหญ่เอาไปใช้ในทางสมถะคือพิจารณาทีละส่วนแต่ถ้าเราพิจารณาอาการทั้งหมดเป็นวิปัสสนา นะเป็นวิปัสสนา ดังนั้นเอาหลวงพ่อว่าจะเอาสักเจ็ด โมง หกโมงครึ่งว่าจะพาเดินนี้หมดเวลาพอดีที่เจ็ดโมงนะ ก็ช่วงเช้านี้เอาเรื่องหมวดกายทั้งหกหมวดนะ แล้วหลวงพ่อก็มาเน้นในเรื่องของสัมปชัญญะปะพะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรากำลังทำอยู่ อย่างน้อยก็ให้ให้เราได้ฝึกฝน นะให้ฝึกฝนเรื่องนี้เพื่อที่เราจะได้ นำไปปฏิบัติวันนี้นะวันนี้พอหลังจากที่ทาน ข้าวเช้าเสร็จแล้วนะเราก็เตรียมตัวขึ้นรถไปไปที่ที่นู่นเลย แต่ช่วงเช้าต้องมียุงหน่อยนะ ก็จะเอายากันยุงไปด้วยแต่ตอนสายๆถ้ามีแดดออกมายุงมันถึงจะซาแต่เราก็อยู่ในศาลาใหญ่อะ ไม่มีปัญหาเมื่อวาน สำหรับคนใหม่ก็ไปนู่นเหมือนกันเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาปฏิบัติที่นู่นนะเพราะที่นี่เดี๋ยวเขาเริ่มทำงานแล้วเนี่ยเจ็ดโมงอ่ะ อ่ะขออนุโมทนา